รังสีที่อยู่ในอวกาศไม่ว่าจะเป็นอิเล็กตรอนโปรตอนหรือว่า heavy ion charge อะไรพวกนี้สภาวะการแปรผันของอุณหภูมินะครับร้อนเย็นก็จะอาจจะเกิดการลัดวงจรเกิดขึ้นได้นะครับทำให้แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เสียหายได้ สิ่งแรกที่ดาวเทียมจะต้องเจอเลยนะครับก็คือแรงสั่นสะเทือนนะครับที่เกิดจากตัวจรวดนำส่งนะครับโครงสร้างดาวเทียมก็จะต้องถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มีความเสี่ยงค่อนข้างมากคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า cold welding นะครับเกิดจากการที่มีวัตถุที่เป็นโลหะสองวัตถุนะครับ contact ติดกันนะครับถ้าวัตถุนี้ contact ติดกันอยู่ในสภาวะสุญญากาศเนี่ยมันจะเกิดการหลอมนะครับยึดติดกันเลยนะครับทำให้กลไกที่เราออกแบบมาอยากให้มันกางออกหรืออยากให้มันขยับเขยื้อนเนี่ยมันไม่ทำงานเนี่ยก็ส่งผลให้ mission ของเราเนี่ยเสีย performance หรืออาจจะ fail ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า solder joint ที่อยู่ในบอร์ดแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าเกิดเราใช้วัสดุที่ใช้ในการเชื่อม บัดกรีเนี่ยไม่ไม่เหมาะสมนะครับอาจจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า whiskering นะครับก็คือตัวบัดกรีเนี่ยมันจะย้อยออกมานะครับเป็นเส้นๆนะครับก็จะอาจจะเกิดการลัดวงจรเกิดขึ้นได้นะครับทำให้แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เสียหายได้ สภาวะการแปรผันของอุณหภูมินะครับร้อนเย็นถ้าเป็นดาวเทียมที่โคจรรอบโลกนะพวกนี้มันจะเคลื่อนที่ที่ความเร็วที่เร็วกว่าความเร็วการหมุนตัวของโลกนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะสามารถที่จะพาดาวเทียมเนี่ยไปอยู่ในด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างดาวเทียมสลับกันไปมาอย่างรวดเร็วนะครับพอดาวเทียมเข้าสู่ด้านมืดเนี่ยอุณหภูมิมันก็จะต่ำลงนะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆอะไรของดาวเทียมก็จะอุณหภูมิต่ำลงอีกแป๊บเดียวอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะมันก็จะเปลี่ยนเป็นด้านร้อนแล้วอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะแบบเป็น cycle อย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้วัสดุเกิดการล้าได้หรือว่าเกิดเสียหายได้โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่มีความเปราะบางนะครับเช่นเลนส์อะไรอย่างนี้ ก็จะต้องมีการออกแบบให้ดีๆนะครับพยายามเลือกวัสดุที่มีอัตราการขยายตัวต่อความร้อนเนี่ยที่ต่ำนะครับแล้วก็ต้องมี flexibility ให้มันสามารถขยายตัวได้นิดหน่อยโดยที่ไม่เกิดการกดกันจนกระทั่งเกิดการแตกหักอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรังสีที่อยู่ในอวกาศเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นอิเล็กตรอนโปรตอนหรือว่า heavy ion charge อะไรพวกนี้พวกนี้เนี่ยมันก็จะเข้ามากระทำกับดาวเทียมนะครับแล้วมันสามารถสร้างความเสียหายให้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในดาวเทียมได้เหมือนกันนะครับถ้ามันรับเป็นระยะเวลานานๆนะครับ ก็มีวิธีป้องกันอย่างเช่นการทำ Electronic Box Housing นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้พวกอนุภาคพวกนี้มันเข้าไปชนที่อุปกรณ์ที่เป็นชิปหรือว่า printed circuit board ของเราหรือในบางปรากฏการณ์อย่างเช่น single event effect นะครับมันทะลุหมดแม้กระทั่งโลหะนะครับก็มีวิธีป้องกันเหมือนกันอย่างเช่นใช้วิธีที่แบบ shutdown ดาวเทียมไปเลยนะครับทำเข้า safe mode เพื่อไม่ให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียหายนะครับหรือจะมีการ redundant ในวงจรให้ให้สามารถแก้ค่าได้ถ้าเกิดมีวงจรหนึ่ง fail ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดโดยคร่าวๆที่จะเจอในอวกาศนะครับที่เป็นสภาวะ space environment ครับ
Yes, Josh, I was really, really fantastic.